บางคน เลือกที่จะเดินทางไปทำบุญที่ปลายทาง แต่บางคน ก็เลือกที่จะทำบุญในขณะที่เดินทางไปทำบุญที่ปลายทาง หมายความว่าในขณะที่เดินทางไป บางคนก็เลือกที่จะพยายามฝึกตน ไม่ให้โลภไม่ให้โกรธไม่ให้หลง ในขณะเดินทางไปก็ละความเพลิดเพลินที่จิตมันไปเกี่ยวข้องอยู่กับความโลภโกรธหลง เดินทางไปก็ได้บุญแล้วยังไม่ทันจะถึงปลายทางที่ทำบุญที่ปลายทางก็ได้บุญไปตลอดทั้งทาง ซึ่งเราก็ไม่สามารถทราบได้ว่า เราจะไปถึงปลายทางที่จะไปทำบุญที่ปลายทางไหม จึงเก็บเกี่ยวบุญในตลอดของการเดินทางไปดีกว่า แต่คนบางคน ก็เลือกที่จะเดินทางเร่งรีบไป ด้วยความโกรธความโลภความหลงความพึงพอใจในสิ่งที่เป็นบาปอกุศลตลอดทั้งทางเพื่อที่จะเร่งไปทำบุญที่ปลายทาง สุดท้ายบางครั้งไปไม่ถึงปลายทางบุญที่ปลายทางก็ไม่ได้บุญในขณะเดินทางไปก็ไม่ได้ เป็นการขาดทุนชีวิตเหลือเกิน นั่งรถไปก็พิจารณาไปนะ ว่า ชีวิตของเราทุกคนในขณะที่เดินทางชีวิตการใช้ชีวิตในทุกๆขณะจิต พระพุทธเจ้า ตรัสสอนให้เราพยายามละความโลภความโกรธความหลง ฝึกละฝึกละฝึกวางฝึกลดความพึงพอใจในโลภโกรธหลง ในขณะเดินทางชีวิตไป เมื่อฝึกอย่างนี้ไป เราไม่สามารถทราบได้เลย ว่าปลายทางหรือความหวังความฝันที่ตั้งใจไว้ จะสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน แต่ตลอดทั้งทางได้บุญไปทุกๆขณะจิตทุกลมหายใจ ฉะนั้น ถ้าวันนี้หลายคนหวังใจ ว่าไปทำบุญที่ปลายทางดีกว่า เก็บบุญในขณะเดินทางไปก็ดีเหมือนกันนะ ค่อยๆมีจิตในการฝึกละความโลภความโกรธความหลงไป ไม่ถือไม่สาไม่หาความไม่เบียดเบียนไม่จองเวรไม่อาฆาตผูกพยาบาทกับใครตลอดทั้งทางไป บุญใหญ่ก็เกิดขึ้นในขณะเดินทางจริงๆนะ ดังนั้น ก็ขอเป็นกำลังใจร่วมกันฝึกลดละสิ่งที่เป็นบาปอกุศล เพื่อชีวิตของตนจะมีบุญตลอดทั้งทาง เจริญพร